สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นก๋วยจั๊บ ที่สั่งมานะครับ อันนี้ได้แล้ว อันนี้ ก็จะมีเครื่อง ค่อนข้างครบนะครับ เดี๋ยวลุงบอลลองชิมดูก่อน ยังไม่แบบไม่เติม รสชาติกลมกล่อมดีครับ แต่ลุงบอลชอบรสจัด ก็ขอเติมพริก น้ำส้มหน่อย ก็พริกป่น แล้วก็มีถั่วงอกให้นะครับตรงนี้เครื่องปรุง นี่ลุงบอลมากินตอนเช้าก็คนยัง พอไม่ต้องแยกที่กันนะครับ ถ้าเที่ยงแล้วคนเยอะ นี่ลุงบอลสั่งเป็นก๋วยจั๊บเส้นหมี่นะครับ ราคาก็นี่นะครับก๋วยจั๊บ ธรรมดาก็13 บาท ถ้าพิเศษก็20ถ้าดีครับคุ้มค่า ไม่แพงครับ13 บาท ลุงบอลกินเส้นหมี่ อันนี้ ใครมาตลาดร่มหุบ แม่กลองก็ ลืมแวะชิมนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศคนขายในร้านคนพลุกพล่าน ก๋วยจั๊บทางรถไฟตลาดร่มหุบแม่กลอง นี่บรรยากาศในร้าน ตอนนี้ตอนเช้าก็คน ยังไม่พลุกพล่าน แต่ถ้าตอนเที่ยงแล้วก็ต้องแย่งเก้าอี้เลยครับ อันนี้ ติดกับทางรถไฟนะครับ นี่ผมถ่ายตลาดให้ดู คนเดินพลุกพล่าน ถ้าใครดูลุงบอลแล้วก็ มาเที่ยวแม่กลองก็มาอย่าลืมมากินก๋วยจั๊บทางรถไฟนะครับ ยังไงฝากติดตาม Subscribe ลุงบอลด้วยนะครับสวัสดีครับ